ในห้องน้ำที่เงียบงันของบ้านคุณปู่และคุณย่า เด็กชายวัย9 ขวบ ยืนมองคุณปู่ทวดของเขานั่งฟังวิทยุ ที่เท้าของชายชรามีกล่องใส่ตุ๊กตากระดาษที่เด็กชายเป็นคนทำชุดให้วางอยู่ หัวของคุณตาทวดฟุบลงบนเข่า แขนทั้งสองข้างห้อยลงมาอย่างไร้เรี่ยวแรง เด็กชายคิดในใจว่า ท่านกำลังจะจับของเล่นของเราหรือเปล่า เขากำลังจะเอ่ยปากตะโกน แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน เขาค่อยๆหันหน้าช้าๆ ช้าเหลือเกิน ไปทางแสงไฟของวิทยุ และทันใดนั้นเอง เสียงที่ดังสนั่นอย่างไม่น่าเชื่อก็ระเบิดขึ้น ร่างของชายชราร่วงหล่นลงกับพื้น การเผชิญหน้ากับความตายซึ่งซึ่งหน้าในครั้งนั้น ได้สลักบาดแผลลึกที่มองไม่เห็นลงในใจของเขา และเปลี่ยนเด็กชายขี้อาย เก็บตัวให้กลายเป็นนักจัดตั้งผู้ปฏิวัติ เด็กชายผู้เรียนรู้ที่จะสร้างระบบขึ้นมาใหม่ จากซากปรักหักพังของความโกลาหล เขาคือเฟลิกซ์ กัตตารี และในอีกโลกหนึ่งได้มีเด็กน้อยอีกคนกำลังจ้องมองที่ภาพถ่าย ในภาพถ่ายใบแล้วใบเล่า มือของพี่ชายของเขายังคงวางอยู่บนไหล่ของน้องชายอย่างอบอุ่นและมั่นคง ไม่ว่าจะในชุดตัวตลกที่ชายหาด หรือชุดเทนนิสสีขาวสะอาดตา จนกระทั่งวันหนึ่งที่พี่ชายหายตัวไป กลายเป็นวีรบุรุษผู้พลีชีพเพื่อชาติในค่ายกักกัน ทิ้งให้น้องชายต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในเงาของตำนานที่ครอบครัวสร้างขึ้นมาบูชา เด็กชายผู้ถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตน และได้เรียนรู้ที่จะรื้อถูกระบบที่กดทับเขาอยู่ด้วยพลังของความคิดอันแหลมคม เขาคือจิล deleuze จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเส้นทางของชายสองคนนี้ คนหนึ่งถูกหล่อหลอมจากการเผชิญหน้ากับความตาย และอีกคนจากการใช้ชีวิตอยู่ในเงาของความตาย ถูกโชคชะตากำหนดให้ต้องมาบรรจบกัน นี่คือเรื่องราวของการปะทะกันทางปัญญาที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ 20 การรวมตัวกันที่ให้กำเนิดแนวคิดที่จะสั่นสะเทือนโลกปรัชญา จิตวิเคราะห์ และการเมืองไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของจิล deleuze และเฟลิกซ์ กัตตารี ในประวัติศาสตร์ความคิด เรามักจะเห็นคู่หูทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นมาอยู่เสมอครับ มาร์กซ์กับเองเกิลส์ ซาร์ตกับเดอโบวัว แต่คงไม่มีคู่ไหนที่ดูแตกต่างกันสุดขั้วและลงตัวอย่างน่าประหลาดใจเท่ากับคู่ของจิล deleuze และเฟลิกซ์ กัตตารี วันนี้เราจะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยครับ แทนที่เราจะเจาะลึกชีวิตของนักคิดเพียงคนเดียว เราจะมาติดตามเรื่องราวของคู่หูคู่นี้ไปพร้อมๆกัน เราจะถักทอชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนเข้าด้วยกันเหมือนเส้นด้ายสองเส้นที่มาจากคนละม้วน แต่ถูกโชคชะตากำหนดให้ต้องมาพันเกลียวกันในที่สุด เพราะก่อนที่พวกเขาจะมาพบกัน ทั้ง deleuze และ guattari ต่างก็เป็นคนนอกในโลกของตัวเอง และต่างก็กำลังสร้างเครื่องมือเพื่อต่อสู้กับโลกใบนั้น คนหนึ่งคือเฟลิกซ์ guattari นักกิจกรรม หัวรุนแรง นักจิตวิเคราะห์ผู้บ้าคลั่ง ผู้สร้างสถาบันทางเลือกขึ้นมาท้าทายโลก และอีกคนคือจิลล์ เดอลูซ ปรัชญาผู้เงียบขรึม ศาสตราจารย์ผู้เป็นที่รักของลูกศิษย์ ผู้ใช้ความคิดเป็นอาวุธในการรื้อถอนประวัติศาสตร์ปรัชญาทั้งระบบ เรื่องราวของพวกเขาคือข้อพิสูจน์ว่า บางครั้งการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว แต่เกิดจากการโคจรมาพบกันของโลกสองใบ ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ และเพื่อจะเข้าใจการพบกันนั้น เราต้องย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดของโลกทั้งสองใบนั้นเสียก่อน
เรื่องราวของพวกเราเริ่มต้นในฝรั่งเศส ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ในโลกสองใบที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย โลกใบแรกคือโลกของเฟลิกซ์ กัตตารี โลกที่เปรียบเสมือนละครสัตว์ที่คาดเดาไม่ได้ ชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความโกลาหลและความไม่แน่นอนทางธุรกิจของคุณพ่ออย่างแท้จริงครับ คุณพ่อของเขาเป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ถูกแก๊สพิษจนต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง ท่านเป็นนักดนตรีโดยธรรมชาติที่เล่นเปียโนได้ทุกเพลงทั้งที่อ่านโน้ตไม่เป็น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นนักพนันตัวยง การผจญภัยทางธุรกิจของคุณพ่อก็สุดแสนจะโลดโผนครับ เริ่มจากการย้ายครอบครัวไปที่มอนติคาร์โล โดยอ้างว่าอากาศเค็มดีต่อสุขภาพ แต่ความจริงคือท่านไปที่นั่นเพื่อเข้าคาสิโน เหมือนกับที่ผู้ชายคนอื่นไปทำงานที่โรงงาน ต่อมาท่านได้เข้าไปพัวพันกับปิแยร์ ลาเดต ช่างฝีมือผู้ค้นพบเครื่องดื่มกล้วยแสนอร่อยจากนิการากัว และนำมาผลิตในระดับอุตสาหกรรม ภายใต้แบรนด์บานาเนีย ซึ่งโด่งดังมากจากการใช้รูปทหารปืนใหญ่เซเนกัลเป็นโลโก้ แต่แล้วธุรกิจก็ล้มครืนถึงขั้นที่ว่าลาเดตชักปืนออกมายิงกลางศาลระหว่างการพิจารณาคดีล้มละลายเลยทีเดียว หลังจากนั้นคุณพ่อของ guattari ก็หันไปเอาดีทางด้านปศุสัตว์ ย้ายครอบครัวไปต่างจังหวัดเพื่อเลี้ยงแกะ ก็เจ๊งอีก ย้ายไปอีกเมืองเพื่อเลี้ยงกระต่ายแองโกรา เพราะขนกระต่ายกำลังเป็นที่นิยมหลังสงคราม และที่นี่เองครับที่ฟิลิกซ์น้อยได้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางดงกระต่าย แต่และอุตสาหกรรมสิ่งทอที่ทันสมัยขึ้นก็ทำให้ธุรกิจนี้เจ๊งอีกตามเคย จนครอบครัวต้องกินกระต่ายของตัวเองเพื่อประทังชีวิต พี่ชายคนโตของเขาถึงกับพูดว่า พ่อผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเลี้ยงกระต่ายจริงๆนั่นแหละ หลังจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครอบครัวก็ย้ายกลับมาปารีสในสภาพแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องไปอาศัยอยู่ในบ้านเอื้ออาทร คุณพ่อพยายามทำธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ ทั้งขายหม้อกาแฟ ขายมันฝรั่ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ในที่สุด ท่านก็รวบรวมเงินก้อนสุดท้ายกลับไปทำในสิ่งที่เคยทำ นั่นคือช็อกโกแลต และก่อตั้งบริษัทใหม่ที่ชื่อว่ามองบานา ซึ่งในที่สุดก็ประสบความสำเร็จและทำให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้ ท่ามกลางความโกลาหลนี่เองครับที่ guattari น้อยเติบโตขึ้นมาในฐานะลูกเป็ดขี้เหร่ของครอบครัว เขาเป็นเด็กขี้อาย เก็บตัว จนดูเหมือนมีความเป็นผู้หญิง ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมาจากอิทธิพลของคุณแม่จานเปาลี่ ผู้หญิงเชื้อสายคอร์ซิกาที่แต่งงานตั้งแต่ 17 ปี เพียงเพราะชื่นชมในความเป็นวีรบุรุษสงครามของสามี เธอเป็นคนรักศิลปะและวรรณกรรม แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวงแหนและควบคุมลูกชายคนเล็กอย่างรุนแรง guattari ได้บันทึกความรู้สึกอึดอัดนี้ในไดอารี่ของเขาในเวลาต่อมาอย่างเจ็บปวดว่า เมื่อคุณขาดความกล้าที่จะรักแม่ของตัวเอง คุณก็จะถูกสาปให้ต้องรอคอยอยู่ที่หน้าประตูของชีวิตไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมกำลังหนีโลกอยู่ตลอดเวลา มันกำลังจะฆ่าผม ความสำเร็จของพ่อยังทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง เพราะพ่อแม่มีเวลาให้เขาน้อยลง จนต้องถูกส่งไปอยู่กับคุณย่าที่เข้มงวดในนอร์มันดี เขาระลึกถึงช่วงเวลานั้นว่า ผมร้องไห้ตอนที่พวกเขามาเยี่ยม แล้วร้องไห้ตอนที่พวกเขากลับ ผมทุกข์ใจอย่างที่สุด ข้ามมายังโลกของจิลล์ deleuze ที่นี่ความมั่นคงกลับกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น โลกของเขาคือโลกของครอบครัวชนชั้นกลางปารีสที่ดูภายนอกนั้นอบอุ่นและสมบูรณ์แบบ คุณพ่อลุยส์เลลูสเป็นวิศวกรที่มีบริษัทเล็กๆ เป็นของตัวเอง มีลูกจ้างเป็นคนงานชาวอิตาเลียนเพียงคนเดียว ทำธุรกิจเกี่ยวกับหลังคากันซึม ก่อนจะต้องปิดตัวลงในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ และไปทำงานในบริษัทผลิตลำตัวเครื่องบินแทน ครอบครัว deleuze มีความคิดทางการเมืองเอ็นเอียงไปทางฝ่ายขวา เป็นผู้สนับสนุนกลุ่มครอกส์เดอะฟูและเกลียดชังเลอองบลูม นายกรัฐมนตรีชาวยิวในขณะนั้นอย่างเปิดเผย แต่สำหรับเลลูส โลกใบนี้กลับเต็มไปด้วยความกดดันที่น่าอึดอัด เขามีพี่ชายชื่อจอช ผู้เป็นทุกอย่างที่พ่อแม่ภาคภูมิใจ เขาคือความหวัง คือดาวเด่น คือวีรบุรุษของครอบครัว ในขณะที่จิลคือลูกคนรอง คือเด็กชายธรรมดาที่ดูไม่มีอะไรโดดเด่น ความทรงจำหนึ่งที่ deleuze เล่าในภายหลังคือตอนที่พ่อพยายามสอนวิชาคณิตให้กับเขาในช่วงวันหยุด เขาระลึกถึงความรู้สึกในตอนนั้นว่า เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมตื่นตระหนก พ่อของผมคิดว่าท่านเป็นคนอธิบายเก่ง แต่ไม่ถึง 5 นาที ท่านก็เริ่มตะโกนใส่ผม และผมก็เริ่มร้องไห้ มันคือภาพสะท้อนของความกดดันและความคาดหวังที่เขารู้สึกอยู่ตลอดเวลา ความมั่นคงตอมปลอมของครอบครัวนี่เองครับ ที่ทำให้เขาเกลียดชังทุกอย่างที่เรียกว่าบ้าน และโลกของชนชั้นกลางไปตลอดชีวิต ความขบถในตัวเขาเริ่มฉายแววตั้งแต่เด็กครับ ตอนที่รัฐบาลฝ่ายซ้ายชนะการเลือกตั้งในปี 1936 และออกกฎหมายให้คนงานมีวันหยุดโดยได้รับค่าจ้างเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
แม่ของเขาบ่นอุบอิบว่า
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปเที่ยวชายหาดที่มีคนแบบนั้นอยู่เต็มไปหมด แต่ deleuze ในวัย 11 ปีกลับรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่ได้เห็นคนงานมาเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก เขาบอกว่ามันช่างยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะหนีจากโลกที่กดทับนี้ deleuze ถึงกับสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของตระกูลตัวเองขึ้นมาใหม่ เขาชอบจะบอกว่านามสกุลของเขาเดิมทีคือเดลยุส ซึ่งในภาษาออกซิตันแปลว่าแห่งต้นโอ๊ก และครอบครัวของเขามีเป้าหมายเดียวคือการหลีกเลี่ยง และมุ่งไปตามเส้นทางหลบหนี ซึ่งนี่คือการที่เขาได้นำเอามโนพัฒน์ทางปรัชญาสำคัญของเขาในอนาคต มาใช้อธิบายความปรารถนาที่จะเป็นอิสระของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ในขณะที่ guattari ต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอนทางวัตถุ deleuze กลับต้องต่อสู้กับความแน่นอนที่น่าอึดอัดของสถานะตัวเอง ทั้งสองคนต่างถูกหล่อหลอมขึ้นจากรอยปริร้าวในครอบครัว และรอยปริร้าวนี้เองกำลังจะผลักดันให้พวกเขาไปสู่จุดแตกหัก และค้นพบทางรอดของตัวเอง
เรากำลังดำดิ่งไปในใจกลางของเรื่องที่ซับซ้อนกันอยู่เลยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับการเดินทางเจาะลึกเนื้อหาสนุกแบบนี้เหมือนกัน ลองกดติดตามเป็นเพื่อนร่วมทางกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการผจญภัยทางความคิดครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ
สำหรับ guattari จุดแตกหักนั้นมาถึงอย่างฉับพลันและรุนแรงในวัย 9 ขวบที่บ้านของคุณปู่คุณย่าในเมืองลิวีเย่ วันนั้นคุณปู่ทวดของเขากำลังนั่งฟังรายการวิทยุโปรดในห้องน้ำ โดยที่เท้าของท่านมีกล่องตุ๊กตากระดาษที่ guattari น้อยเป็นคนทำชุดให้วางอยู่ ทันใดนั้นเองครับ เสียงที่ดังสนั่นอย่างไม่น่าเชื่อก็ระเบิดขึ้น คุณปู่ทวดของเขาร่วงหล่นลงกับพื้น เส้นเลือดในสมองแตก ภาพที่คุณย่าของเขาวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก พยายามกรีดปลายหูของคุณปู่ทวด เพื่อให้หัวใจกลับมาเต้น แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายทำได้เพียงนำหนังสือพิมพ์มาคลุมหน้าสามีไว้เพื่อกันแมลงวัน ภาพเหล่านั้นได้ฝังลึกๆไปในจิตใจของเด็กชายวัย9 ขวบ เขาเล่าในภายหลังว่ามันทำให้เขามีอาการวิตกกังวลอย่างรุนแรง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างระเบิดใส่ผม เป็นอาการวิตกกังวลที่น่ากลัว จนทำให้ผมแทบจะล้มทั้งยืนด้วยความหวาดผวา และผลลัพธ์ที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งครับ จากเด็กชายขี้อาย เก็บตัว เขาได้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งที่ไม่เพียงแต่จัดตั้งแก๊งของตัวเอง แต่ยังอุตส่าห์ไปจัดตั้งแก๊งศัตรูขึ้นมาด้วยตัวเองอีกต่างหาก ชื่อเสียงหรือชื่อเสียของเขาโด่งดังไปทั่ว จนผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมใกล้บ้าน ปฏิเสธที่จะรับเขาเข้าเรียน นี่คือจุดที่เขาค้นพบพลังและทางรอดของตัวเองผ่านการลงมือกระทำและการจัดตั้ง เขากลายเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะสร้างระเบียบใหม่ขึ้นมาจากความโกลาหลและความตาย ส่วนจุดแตกหักของ deleuze นั้นเงียบงันกว่า แต่ก็กัดกินลึกไม่แพ้กันครับ เมื่อพี่ชายของเขา จอช ผู้เข้าร่วมขบวนการต่อต้านฝรั่งเศส ถูกจับและเสียชีวิตในค่ายกักกัน การตายของพี่ชายไม่ได้ทำให้ deleuze ได้รับความรักจากพ่อแม่มากขึ้น แต่กลับทำให้เขากลายเป็นเพียงอนุสรณ์ที่มีชีวิตของความไม่สมบูรณ์แบบ พ่อแม่ของเขาโศกเศร้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และได้สร้างลัทธิบูชาพี่ชายผู้ล่วงลับขึ้นมา ทำให้ deleuze รู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนในบ้านของตัวเองอีกต่อไป มีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ในงานศพงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตจากค่ายกักกัน ใบหน้าของ deleuze ตอนหนุ่มนั้น บิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับเลือกที่จะกดทับความรู้สึกนั้นไว้ และเล่าเรื่องการตายของพี่ชายในเชิงประชดประชัน และตลกร้ายให้กับนักเรียนของเขาฟังในภายหลังว่า พี่ชายของเขาเอาดาบแทงตัวเองตายระหว่างพิธีรับน้อง ความเจ็บปวดจากการถูกทำให้มองไม่เห็นนี้เอง ที่ผลักให้เขาค้นพบทางรอด ไม่ใช่บนถนน แต่ในหน้าหนังสือ เขาหนีเข้าไปในโลกของวรรณกรรมและปรัชญา ที่ซึ่งเขาสามารถสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ทั้งหมด ในช่วงสงครามที่เขาต้องไปอยู่โรงเรียนประจำที่ดัดแปลงมาจากโรงแรม เขาได้พบกับอาจารย์สอนวรรณกรรม ปีแอร์ฮาวบวาร์กส์ผู้จุดประกายความรักในภาษาและบทกวีให้กับเขา เขาติดตามอาจารย์คนนี้ไปทุกที่เพื่อสนทนาเรื่องวรรณกรรม จนเจ้าของบ้านเช่าสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และโทรไปฟ้องพ่อแม่ของเขาเลยทีเดียว และหลังจากนั้นเมื่อกลับมาปารีส เขาก็ได้พบกับอาจารย์สอนปรัชญา เมอร์ซิเยอร์วีอัลที่ทำให้เขารู้ในทันทีว่า นี่แหละคือสิ่งที่เขาจะทำไปตลอดชีวิต ทางรอดของเขาคือการใช้ความคิดและการสร้างมโนทัศน์เพื่อรื้อถอนโลกที่กดทับเขาอยู่ คนหนึ่งพบพลังในการสร้างโลกและความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ ส่วนอีกคนพบพลังในการรื้อโลกเก่าทิ้งด้วยอาวุธทางปัญญา พวกเขากำลังลับคมอาวุธของตัวเองอยู่ในโลกคนละใบ โดยที่ไม่รู้เลยว่า อีกไม่นานอาวุธเหล่านั้นจะต้องถูกนำมาใช้ร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
เมื่อก้าวเข้าสู่วัยหนุ่ม เส้นทางของชายสองคนผู้ถูกหล่อหลอมจากรอยร้าวที่แตกต่างกัน ก็ได้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน พวกเขากำลังเดินบนเส้นทางคู่ขนานเพื่อสร้างอาวุธที่จะใช้ต่อสู้กับโลกในแบบของตัวเอง เฟลิกซ์ กัตตารีเลือกเส้นทางของปฏิบัติการ เขาพุ่งเข้าใส่โลกแห่งความเป็นจริงอย่างไม่เกรงกลัว บรรยากาศของโฮสเทลเยาวชนหลังสงคราม ที่เต็มไปด้วยความคิดก้าวหน้า ได้ปลุกจิตสำนึกทางการเมืองของเขาขึ้นมาอย่างรุนแรง เขาเริ่มต้นจากการเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับคุณพ่อผู้เป็นฝ่ายขวาตัวยง แต่ไม่นาน guattari ก็พบว่าวินัยที่แข็งทื่อของพรรคคอมมิวนิสต์นั้น ไม่ตอบโจทย์จิตวิญญาณแบบอนาธิปไตยของเขา เขาจึงหันไปเข้าร่วมกับกลุ่มทรอตสกี้ ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศสเลยทีเดียว ชีวิตนักกิจกรรมของเขานั้นต้องทำกันแบบใต้ดิน อาศัยการแทรกซึมเข้าไปในขบวนการต่างๆ และมันก็เต็มไปด้วยความดุเดือดและอันตรายครับ เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ท้าทายอำนาจรัฐ เช่น การจัดตั้งขบวนการแรงงานไปช่วยสร้างมหาวิทยาลัยที่ยูโกสลาเวีย เพื่อสนับสนุนจอมพลติโต ซึ่งในตอนนั้นถูกพวกสตาลินิสต์ประณามว่าเป็นพวกฟาสซิสต์ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่กลุ่มของเขาถูกนักเลงจากพรรคคอมมิวนิสต์ดักทำร้าย และเกิดการต่อสู้ที่รุนแรงตลอดทั้งคืน จนเขาถูกหมายหัวว่าเป็นนักโฆษณาชวนเชื่อที่อันตราย แต่ด้วยไหวพริบและเครือข่ายที่เขาสร้างไว้ในกลุ่มเยาวชน เขาก็สามารถเอาตัวรอดมาจากการถูกล้างแค้นได้หวุดหวิด ในเวลาต่อมา เขาได้ร่วมก่อตั้งหนังสือพิมพ์การเมืองใต้ดินที่ชื่อว่า La Voie Communiste หรือวิถีคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการต่อต้านสงครามแอลจีเรีย การเคลื่อนไหวนี้อันตรายอย่างยิ่งครับ เพื่อนร่วมขบวนการของเขาอย่างเจอราร์ด สปริเซอร์ถูกจับขังคุก และต้องอดอาหารประท้วง ส่วนเดนิสเบอร์จิเอก็ถึงกับวางแผนช่วยเหลือนักโทษหญิงที่เป็นเครือข่ายสนับสนุนการปฏิวัติแอลจีเรียแหกคุกเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวทางความคิด แต่เป็นการเอาชีวิตเข้าไปแลก ในขณะที่ชีวิตการเมืองกำลังเข้มข้น ชีวิตการเรียนของเขากลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง เขาถูกพี่ชายเกลี้ยกล่อมให้ไปเรียนเภสัชกรรม ซึ่งเขาก็ไปเรียนแบบเสียไม่ได้ และรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างสุดๆ เขาตระหนักด้วยความสยดสยองว่า การเรียนเภสัชกำลังทำให้เขาตัดขาดจากสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงอยู่ของเขานั่นก็คือ การเขียน เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงเวลานั้น เขาเขียนหนังสือไม่ได้ อ่านหนังสือก็ไม่เข้าหัว จนต้องใช้วิธีการคัดลอกหนังสือของอัลแบร์กามูทั้งเล่ม เพื่อจะกลับไปสัมผัสกับการเขียนอีกครั้ง จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่อเฟอร์นองอูรี ครูคนแรกของเขา ได้แนะนำให้เขารู้จักกับพี่ชาย ชองอูรี ซึ่งเป็นจิตแพทย์ ชองอูรีได้กลายเป็นเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งของเขา และเป็นคนที่กระตุ้นอย่างจริงจังให้ guattari อ่านงานของนักจิตวิเคราะห์ผู้ลึกลับและทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น ชาร์กลากอง guattari หลงไหลในงานของลากองมากครับ ถึงขั้นที่เขาสามารถท่องจำงานเขียนของลากองได้ขึ้นใจ เขาหมกมุ่นกับลากองมาก จนเพื่อนๆที่ซอร์บอนเรียกเขาว่าไอ้ลากองเลยทีเดียว และในปี 1954 เขาก็ได้กลายเป็นคนแรกที่ไม่ใช่จิตแพทย์ และไม่ใช่หมอ ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมสัมมนาส่วนตัวของปรมาจารย์ท่านนี้ และในปี 1955 ชีวิตของเขาก็มาถึงจุดหมายที่แท้จริงเมื่อ ชองอูรี ได้ชวนเขาไปทำงานที่ลาบอด คลินิกจิตแพทย์ทางเลือกที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปราสาทเก่ากลางหุบเขา นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลจิตเวชแบบทั่วไปครับ มันคือยูโทเปียในชีวิตจริง ที่สืบทอดแนวคิดจิตบำบัดเชิงสถาบันมาจากโรงพยาบาลแซงอาบอง ที่นั่นแพทย์อย่างฟรังซัวโตสเกเยส จิตแพทย์แดงผู้ลี้ภัยจากสเปน ได้ริเริ่มการปฏิวัติวงการจิตแพทย์ ที่ลาบอดไม่มีการแบ่งแยกคนไข้ออกจากสังคม ปฏิเสธลำดับชั้นระหว่างแพทย์กับคนไข้ ที่นี่ไม่มีใครใส่เสื้อขาว ทุกคนมีหน้าที่สลับสับเปลี่ยนกันไป ตั้งแต่การดูแลผู้ป่วย การทำความสะอาด การทำอาหาร ไปจนถึงการจัดกิจกรรมละครเวที ประสบการณ์ในฐานะนักกิจกรรมทางการเมืองทำให้ guattari เก่งในเรื่องการจัดการและองค์กรครับ เขานำความมีวินัยแบบนักปฏิวัติที่แข็งกร้าวมาใช้ในการบริหารจัดการชีวิตประจำวันในคลินิก เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า The Grid หรือตารางงานที่จะสลับหน้าที่ของทุกคนในทุกๆวัน เพื่อทำลายลำดับชั้นและความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างทั้งความตึงเครียดและความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อม ๆ กัน พนักงานหลายคนรู้สึกประหม่าเหมือนรอฟังคำพิพากษาจำคุกทุกครั้งที่ตารางงานใหม่ออกมา เขาได้รับฉายาว่า Speedy Gut จากความเร็วในการทำงาน และยังเป็นผู้กอบกู้วิกฤตการณ์ทางการเงินของคลินิก ด้วยการไล่ผู้จัดการคนเก่าที่บริหารงานผิดพลาดออก และเข้าไปจัดระเบียบบัญชีใหม่ทั้งหมดจนรอดพ้นจากการล้มละลาย ในที่ลาบอร์ดเขายังได้ดูแลผู้ป่วยที่มีความน่าสนใจหลายคนครับ เช่น ชาร์กเบส ศิลปินและนักดนตรีอัจฉริยะที่ชีวิตพังทลายลง เบสมักจะอยากหนีออกจากคลินิกเพื่อไปหาแรงบันดาลใจในปารีส guattari ก็จะให้เงินเขาไป แต่สุดท้ายเบสก็มักลงอในการเมามายจนถูกส่งตัวกลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างการดูแลและการให้อิสระ ชีวิตส่วนตัวของ guattari ที่นี่ก็วุ่นวายไม่แพ้กันครับ เขายุติความสัมพันธ์อันยาวนานกับแฟนสาว มิเชลีนเก่า แต่งงานกับนิโคลเบอร์โด หญิงสาวที่บอบบางและมีลูกด้วยกัน 3 คน ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ร้อนแรงกับอาเลตโดนาตีพยาบาลสาว และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่อิสระจนกลายเป็นคามิกาเซ่กามวิถี ตามคำพูดของชองอูรี ลาบอร์ดได้กลายเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ของ guattari
ในขณะเดียวกัน จิล deleuze ก็กำลังสร้างอาณาจักรของเขาบนเส้นทางของมโนทัศน์ หลังจากที่เขาค้นพบโลกของปรัชญาผ่านงานของซาร์ตในช่วงสงคราม เขาได้ดื่มด่ำกับหนังสือ Being and Nothingness อย่างบ้าคลั่ง มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง เขาและเพื่อนสนิท มิเชล ตุนิเย่ ได้ไปดูละครเวทีเรื่อง The Flies ของซาร์ตที่ปารีส ระหว่างการแสดงก็มีเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังขึ้น ฝูงชนต่างวิ่งหนีลงไปในหลุมหลบภัยใต้ดิน แต่ deleuze กับเพื่อนกลับตัดสินใจเดินเล่นชมเมืองปารีสที่ว่างเปล่า ราวกับเมืองร้างท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังมาจากไกลๆ เมื่อสัญญาณเตือนภัยสงบลง พวกเขาก็กลับเข้าไปในโรงละครเพื่อดูละครต่อ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคือภาพสะท้อนของความหมกมุ่นทางปัญญา ที่อยู่เหนือความเป็นความตาย แต่แล้วรอยร้าวแรกกับศาสตร์ก็เกิดขึ้น เมื่อศาสตร์กล่าวสุนทรพจน์อันโด่งดังเรื่อง อัตถิภาวะนิยมคือมนุษยนิยม deleuze และเพื่อนรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง พวกเขาไม่อาจให้อภัยอาจารย์ของเขา ที่พยายามจะฟื้นฟูแนวคิดเรื่องมนุษยนิยม ที่พวกเขาเห็นว่าคร่ำครึขึ้นมาอีกครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นอิสระทางคิดของเขา เมื่อก้าวเข้าสู่อาชีพอาจารย์ deleuze ได้ฉายแววของความเป็นอัจฉริยะที่ไม่เหมือนใคร เขามีสไตล์การสอนที่โดดเด่น เขามักจะวางหมวกไว้บนโต๊ะ จุดบุหรี่สูบตลอดคาบ และถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อย เขาก็จะหยิบเลื่อยดนตรีขึ้นมาเล่นให้นักเรียนฟังแทนการสอน เขาสามารถเปลี่ยนเรื่องที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนาน เขาเป็นมากกว่าอาจารย์ เขาคือผู้ที่เปลี่ยนชีวิตนักเรียนไปมากมาย มีนักเรียนคนหนึ่งชื่ออแลงโรเจอร์ ซึ่งกำลังจะลาออกไปเป็นนักปั่นจักรยานอาชีพเพราะเรียนไม่ไหว แต่ deleuze ได้เรียกเขาไปคุย และสั่งยาให้ไปอ่านหนังสือสามเล่ม คือ งานของเอพิกเตตัส สปิโนซา และนีเช่ การบ้านครั้งนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของโรเจอร์ไปตลอดกาล และทำให้เขากลายเป็นศาสตราจารย์ปรัชญาในที่สุด ในกระดาษคำตอบของโรเจอร์ deleuze เคยเขียนคอมเมนต์ไว้ว่า คุณจะต้องเลิกอ่านซาร์ตไป1 ปี ถ้าอยากให้พรสวรรค์ของคุณผลิดอกออกผล ในห้องเรียน deleuze ยังกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำในยุคนั้น เขานำเกมของพวกเซอร์เรลิสมาเล่นกับนักเรียน ชวนกันแต่งกลอนไร้สาระที่ชื่อว่าหัวผักกาดพลเรือน และนำมันมาวิเคราะห์อย่างจริงจัง เขาพูดคุยเรื่องเพศภาวะ และจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์อย่างเปิดเผย ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในโรงเรียนมัธยมยุค 1950 และเมื่อมีนักเรียนตะโกนว่าเขาเป็นกระเทย เขาก็ตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า เธอสิกระเทย เปล่าครับ deleuze ไม่ได้พูดแบบนั้น ผมล้อเล่นครับ ที่จริงเขาแค่หันหน้ากลับไปมองนักเรียนคนนั้นและพูดว่า ใช่ แล้วไงต่อ เบื้องหลังการสอนที่ดูเหมือนจะด้นสดนี้ คือการทำงานอย่างหนักในการสร้างผลงานทางปรัชญาของตัวเอง แต่แทนที่จะเริ่มจากการสร้างระบบของตัวเองก่อน เขากลับเลือกที่จะเขียนบทวิเคราะห์นักปรัชญาคนสำคัญในประวัติศาสตร์เสียก่อน เขาเปรียบเทียบมันกับการวาดภาพเหมือน ที่ต้องฝึกฝนก่อนจะไปวาดภาพทิวทัศน์ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็กระทำสิ่งที่เขาเรียกว่า บักเกอรี หรือการตั้งครรภ์โดยบริสุทธิ์กับนักปรัชญาเหล่านั้น นั่นคือ การเข้าหานักเขียนจากข้างหลัง แล้วทำให้เขามีลูก ซึ่งลูกคนนั้นก็จะเป็นลูกของเขาเอง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นลูกที่น่าเกลียดน่ากลัว นี่คือวิธีการของ deleuze ครับ เขาเข้าไปสวมบทบาทของนักปรัชญาคนนั้นๆ อย่างถ่อมตัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็แอบวางระเบิดไว้ใต้ฐานของรูปปั้นของปรมาจารย์เหล่านั้น เขาเลือกที่จะฟื้นฟูนักคิดที่ไม่เป็นที่นิยมในยุคนั้นอย่างฮิวมและเบิร์กเซนขึ้นมา เพื่อท้าทายกระแสหลักที่กำลังเห่อเหิมกับ 3H 3H คือเฮเกล ฮูเซล และไฮเดเกอร์ เขาได้นำเสนอนีเช่ในฐานะนักปรัชญาแห่งการยืนยัน ไม่ใช่ปฏิกิริยา เขาได้ยกย่องสปิโนซาให้เป็นเจ้าชายของนักปรัชญา ผู้ไม่เคยประนีประนอมกับสิ่งที่เรียกว่า อุตรภาวะ และยืนหยัดในปรัชญาแห่งชีวิตและปฏิยินดี ตลอดช่วงเวลานี้ สุขภาพของ deleuze จะย่ำแย่มาตลอด เขาป่วยเป็นวัณโรคซ้ำๆจนเหลือปอดแค่เพียงข้างเดียว แต่ความเปราะบางทางร่างกายนี่เองครับ ที่อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เขาสร้างปรัชญาที่ยืนยันในพลังแห่งชีวิตขึ้นมาอย่างทรงพลัง ในขณะที่ guattari กำลังสร้างเครื่องจักรที่จะปฏิวัติสถาบันในโลกของความเป็นจริง deleuze ก็กำลังสร้างเครื่องมือทางคิดที่จะปฏิวัติปรัชญาทั้งระบบอยู่ในโลกของนามธรรม ทั้งสองคนยังไม่รู้ว่า สิ่งที่ทั้งคู่กำลังสร้างขึ้นมาคือสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังขาดหายไปพอดี จนกระทั่งแรงสั่นสะเทือนครั้งประวัติศาสตร์ ได้เริ่มต้นขึ้น
พฤษภาคมปี 1968 ปารีสลุกเป็นไฟ เหตุการณ์ May 68 คือจุดนัดพบที่โชคชะตากำหนดไว้สำหรับคนทั้งสอง สำหรับ guattari มันคือสนามเด็กเล่นของเขา เขาเปรียบเสมือนปลาได้น้ำ ในฐานะนักกิจกรรมผู้มีประสบการณ์ เขาอยู่ใจกลางของความเคลื่อนไหว สำนักงานเซอร์ฟิของเขากลายเป็นศูนย์บัญชาการของกลุ่ม 22 มีนาคม ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาหัวรุนแรงที่สุดกลุ่มหนึ่ง เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทั่วปารีสที่กำลังโกลาหล เขาร่วมการยึดโรงละครโอเดออน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของรัฐ เขาจัดหาเสบียงและเวชภัณฑ์ไปสนับสนุนคนงานที่นัดหยุดงานในโรงงาน เขาอยู่ในทุกที่ที่การปฏิวัติกำลังคุกรุ่น ส่วน deleuze ซึ่งในตอนนั้นสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยลียง เขากลายเป็นหนึ่งในอาจารย์เพียงไม่กี่คน ที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวของนักศึกษาอย่างเต็มที่ ถึงกับมีเรื่องเล่าว่านักศึกษาของเขาเดินขบวนไปตามท้องถนน พร้อมป้ายที่เขียนว่า เราเบื่อพวกคาร์ติเซียนน้อยแล้ว ซึ่งเป็นการล้อเลียนเพื่อนร่วมงานของเขาที่สอนแต่ปรัชญาแบบเก่าๆ deleuze ไม่ได้เป็นผู้จัดตั้ง แต่เขาคือผู้สังเกตการณ์ที่เห็นอกเห็นใจ เขามองเห็นปรัชญาที่เขาครุ่นคิดมาทั้งชีวิตกำลังกลายเป็นจริงขึ้นมาบนท้องถนน พลังของความปรารถนา การต่อต้านอำนาจ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มันคือสิ่งที่เขาเขียนถึงมาโดยตลอด และหลังพายุสงบลงในต้นปี 1969 deleuze ซึ่งเพิ่งจะผ่านการป้องกันวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกชิ้นเอกของเขา Difference and Repetition และ The Logic of Sense ท่ามกลางความโกลาหลของซอร์บอน มีเรื่องเล่าที่น่าขันว่า ประธานคณะกรรมการสอบกลัวว่าจะมีกลุ่มนักศึกษาหัวรุนแรงบุกเข้ามาป่วนงาน จนต้องคอยยืนเฝ้าประตูอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มองหน้า deleuze เลยแม้แต่น้อย แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดปอดครั้งใหญ่ และต้องพักฟื้นเป็นเวลา1 ปีเต็มที่บ้านพักในลิมูแซง และในช่วงเวลาที่ร่างกายของเขาเปราะบางที่สุดนี่แหละครับ ที่การเผชิญหน้าที่เป็นประวัติศาสตร์ก็ได้เกิดขึ้น เพื่อนคนหนึ่งได้แนะนำให้เขารู้จักกับนักจิตวิเคราะห์ผู้เปี่ยมไปด้วยพลังงานจากลาบอดชายที่ชื่อว่าเฟลิกซ์ กัตตารี มันคือการพบกันที่เปลี่ยนทุกอย่าง การพบกันระหว่างเครื่องจักรกับเครื่องมือ การพบกันระหว่างปฏิบัติการกับมโนทัศน์ การระเบิดทางปัญญาที่ตามมาได้ให้กำเนิดผลงานที่ทั้งอื้อฉาวและทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่ง นั่นคือ Anti-Oedipus มันคือการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบที่สุดระหว่างโลกของทฤษฎีกับโลกของปฏิบัติการ มันคือการนำเอาประสบการณ์จริงของ guattari กับการทำงานกับผู้ป่วยจิตเภท กลุ่มการเมืองและความปรารถนาในระดับจุลภาค มาผนวกกับกรอบความคิดทางปรัชญาอันยิ่งใหญ่ของ deleuze มันคือการประกาศสงครามกับจิตวิเคราะห์สายฟรอยด์กับครอบครัวในอุดมคติ และกับระบบทุนนิยม เรื่องราวของ deleuze และ guattari สอนให้เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากทฤษฎีหรือปฏิบัติการเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการเผชิญหน้ากันของทั้งสองสิ่ง มันคือบทเรียนว่าด้วยการค้นหาคู่หูที่เหมาะสม เพื่อเชื่อมความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา กับการลงมือทำที่กล้าหาญที่สุด พวกเขาไม่ใช่แค่นักคิดสองคน แต่พวกเขาคือเครื่องจักร deleuze guattari เครื่องจักรที่ยังคงผลิตความคิดใหม่ๆ ที่ท้าทายเรามาจนถึงทุกวันนี้ และผลผลิตจากเครื่องจักรนั้น คือสิ่งที่เราจะไปสำรวจกันในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้เวลาของ The Secondary Podcast ก็หมดลงแล้ว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับการเผชิญหน้าของสองโลกที่แตกร้าว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ